อ่า ออกเนาะเพื่อมันอันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย นั่นงงๆเลยได้บัดนี้
อืม
ฮะ ฮะ ว้าวโคตรโห พี่น้องเอ้ย อืม ค่อยคำลงแรงในของก็ยังบ่ทันได้ แจกฮอดใส่อยู่ อ่าที่ต้อง โอ้ ใช่ละ คน น้ำไม่นอตอกแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ อา
รอแถวท่าได้ได้นี่
โดย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยฟ้าวลวดลัดตัดตอนเลยมื้อนี้นะว่าเสียงเอ้ย อ่าเข้ามาค่อยคำลงแรงนะพี่น้องของก็ยังบ่ทันได้แจกหลาย ว่าบ่ทันได้แจกซ้ำแหละแจกให้พี่น้องเล็กๆน้อยๆ ถุงยังชีพก็ให้พี่น้องต้อนพี่น้องเล็กๆน้อยๆเนาะพี่เนาะ อ่า เบิ่ง อ่า
ใช่กว่าเลย
โดย แค่สนิทเลย โอ้ อ่า นมนี่ก็
อ่ะตุ้ยพี่น้องนะสบายดีไอ้
เอาสบายดีพี่น้องในลูกละ เออโดย เออเจ้าน้องๆเพิ่น โดย
อ่าเลี้ยงเลี้ยงแถวแล้วเอามือแปะว่าน้ำ แปะว่า
อืมบักละ มานี่ก่อนบ่าวบ่าวหาเนี่ยบักละมาแกะอันอันนี้เนี่ย แกะออกเลยลูกเด้อ เอาบักละมามามาแกะช่วยกัน แกะแกะแกะออกแกะออก แกะไว้ก่อน อ่า แกะให้มันนั่นว่าเป็นเกาะมันกล้องให้กล้องมันก่อนลูก มันยังจับง่ายเด้อลูกเด้อ นี่ เอา ขนม
Ở cái nhà chấp một này cái nó ôn này nó vô nó on hay cái on
มันจะง่ายเนาะบ่เสียงเนาะ โอ้ยโต
เอาไม่
น้องเอ้ย เวลาจับนั่นมันจะจับเห็นหยิบง่ายจับง่าย มาม่านี่ถุงยังชีพนี่ก็ยังบ่ทันได้ อันนี้ก็ยังหลายถุงเติบอยู่
ผ้าฝนตกพี่น้องเมื่อวานนี่
โดย
ในการแจกเครื่องของก็เลย
โดย
อ่าช้าไปแน่
มันก็เยอะเยอะแต่
อืม
เมื่อวานนี้ตอนแรงนะตอน้แรง
โอ มันมันมันจีเฮียข้างล่างเด้อหาล่ะ
ตลอด
โอ้ มาม่านี่ก็
อืม
นี่ มาลูก แกะเลยแกะเลย
อืมนะแกะซอยกันเนาะเดี๋ยวคอยจังแจก
โอ้ย น้ำเพิ่นแก้ซอยกัน อ๋อ
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าบ้านยังน้องล่านี่
บ้านยังบ้านยังนี่ลูก
บ้าน
บ้านสะทึม
บ้านสะทึมพี่น้องเฮ้ยเมืองอ่าน้อง
น้อง
เมืองน้องบ่ลูก
อ๋อยัง
เมืองเซโปนบ่
ยังขึ้นอยู่เมืองเซโปนอยู่
บ่ได้เป็นบ่ได้เมืองน้องเนาะเมืองเซโปนบ่ตัวนี้น่ะ
เมืองสะโปนครับนี่
อ๋อตัวนี้อยู่เมืองเซ
อืม
เออนี่ก็ยังเมืองสะโปนมดกายบ้านนี่
โปนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ
โดย้
โดยโดย
กายห้วยอีกเมืองน้องอีก
อืม โดย
อืม
อ้าโธ่เนาะเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ได้ค่อยหลายเลยดุงเลย
โดยโดย
โอ้ประมาณสี่สิบหรือห้าสิบนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเรียงตามลำดับ
โดย
อ่า โอ้ผู้มาเลยผู้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเด็กน้อยเด้อ
<laughs>
ออดออดออดเตก็แถวดอกเตี้ยดอกเนี่ยออด
เอิ้นหมู่เพิ่นมา เนาะ โดย อืมอ่ะ เบิ่ง
นะ
มันหล่นก็เก็บขึ้นบาดนี้
โอเคเลยเนาะบ้านนี้
โดยโดยโดยเอ่อ เอาซับนี้ก่อนเนาะว่าเสียงเนาะตัวนี้จัง อ่าถุงยังชีพนี่ใช่เป็นครอบครัวเอาพี่น้องเอ้ย
โดยตรงนี้ชีพเป็นครอบครัว
โดยโดย
เอาเป็นข้าวต้มขนมเนี่ยลุงนี่เป็น
โดย
อืมพอดีแล้วนี่อืม
ตัวนี้แหละพี่น้องกันว่าคันมันบ่พอฉันจะแกะใหม่
นี่
อืม เก็บขึ้นลูกหลานมามาที่นี่มามา มาบ่าวลูกก่อนมา อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวโธ่จังได๋ก็ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็จังได๋ก็กราบขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อเย็นและก็ไอ้ทรายไอ้วันพี่น้องผู้ใหญ่และก็ลุง น้องที่เพิ่นซื้อข้าวสารอาหารแห้ง อ่าทุกอย่างที่แจกไปน้ำแน่แล้วก็ให้น้องๆไปน้ำ อ่าชุดนี้ก็สิเป็น บ้านอย่างนั้นลูกบ้านอย่างนะ
บัตรชะทึม
สะซุ่ม
บ้านสะทึมเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยอยู่แขวงสะหวันนะเขตอ่าเฮานี่แหละ อ่ามาลูกหลานมาบัดนี้มาแล้วยังลูกแล้วยัง เออเบิ่ง ไผ อยู่เรียงแถวแล้วลูกเด้อ เรียงแถวกันเดี๋ยว
เอากระแทวเอากระแทวเอ็ด
อ่าลุงเสียอ้อยฟังเด้อผู้ใดไล่แล้วจุ๊บเจ้าไปยืนอยู่พุ่นนะลูกเด้อ
เอาไปได้
ผู้ใดไล่แล้วเนาะ เออ
เละเบิดได้เอาไปได้
โดยเอาแบบใดบ่เสียง มาม่านี่
ย่างละห่อนุ่มสอง
นมสอง
ขนมสามประมาณนั้นก็ได้ เนาะ
อ่า
น้ำมือนะเท่างอนกิตะนะ
ขนมซีเลยเนาะขนมซีแหละลุงว่ะ
โดย โดยโดย
เออน้ำมือ แกนะ
มาม่า
น้ำมือเลย เลือก
หลายเติบหลายๆคนตัวนี้เนาะ
ได้แล้วประมาณห้าสิบปลาย
เอาลูกอะ
เนาะโอ้
โดย
เออ <laughs>
นุ่มนี่พ่อบ่บ่เสียงสองสองห่อสอง
อ่าได้อีดอกเนาะ
ได้อยู่เนาะ
ได้อีดอก
เอาลืมมาม่าน้องเพิ่น
อืม
อะไร
อ่า
เอาขนมมา ฝากเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยชุดนี้ก็ เพราะว่า เขา เอาลูกนะ
โดย
อ่าน้ำมือเลาะเลยตะกี้เลย
โดยโดย โดย อ๋อ เอามา
มาเนาะ
เจ้าไปยืนอยู่พุ่นเด้อเจ้าได้แล้วเด้อ
ได้กันทุกคนใจเย็นๆล่ะใจเย
ใจเย็นๆใจเย็นได้ทุกคนลูกมันหลายอยู่
็นๆ อ่า โอ้พี่น้องหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ <laughs> เสียงลังแท้
ลูกอะ
อ้าวเนาะขอบใจเพิ่นเด้อล่ะเด้
โดยโดยโดย
อ
อ่าเตอร์น้องเพิ่นก็ ตื่นเต้น ลูกอะอันนี้เอาลูกอะ
โดย
หน่อไม้กับพ่อหน่อไม้เนาะว่าเสียงเนาะ
โดย
อ่า เอาลูกอะ เอาผู้นี้น้อยนี่เอาให้ผู้นี้น้อยนี่ก่อนลูก ให้ผู้นี้น้อยนี่ก่อน
ลุงเอาน้ำมาให้เนี่ย
ใช่เนาะ
เอาน้ำมาให้อ้ายเพิ่นเนี่ยนี่
โดย
เอาดูอ้าย ไอ้อาโกยพี่น้องเอ้ยกินน้ำก่อน
ไอ้อาโกยบ่แล้วซื้ออาโกยนี่บ่ไอ้โกยนะ
อาโกย อ่าเดี๋ยวว่าจันทร์ครับผู้เตียงกำลังมา
เออเอาลูกอะ โดยไปพาน้องออกไปพูดนะลูกเด้อ
อืมถูกพี่น้องเอ้ย เปิดโรงเรียนแล้วบ่อยู่บ้านนี่
เปิดโรงเรียนยังลูกเรียนยัง
ฮะ
ยังไม่ทันได้เปิดโรงเรียนเนาะ
วันจันทร์หน้าเป็นบ่ อืมเก่งๆ
แล้ว
เปิดพร้อมกันเนาะ
เอาลูกอะ เอาให้เอาก่อนก็ได้ลูกอะ โดย เอาลูกอะ
กับแพ้วแกะเบิ่มดอเลย
ออกไปพุ่นนะลูกเด้อผู้ใดได้เดี๋ยวมูเดี๋ยวมูบ่คบกันเด้อ
อืม
เดี๋ยวมันบ่คบกัน
และเบิ่มดอเลยและเบิ่มดอเลย
โดยเอาลูกอะ
เออก็ก็ดูยาวแกอังเขาเอา
อีหล่ามายืนฟังนี่ลูกมายืนฟังนี่เด้อมายืนฟังนี่เด้อมายืนต่อกันฟังนี่เด้อลูกเด้อ
มาตุ้มมาโฮมกันมาตุ้มมาตุ้มกันฮู้อยู่บ่มาตุ้มมาโฮม
โดย ผู้ใดได้แล้วนะบอกคนนี้นะอ่าบ่ต้องเมื่อส่งนะบ่ต้องกลับมาเพราะเดี๋ยวมันบ่พอกัน
ห้ามขัดเจ้าบอลไปย้อนตลบนั่งทุแน่นไปและเจ้าบอล
ได้ไล่เราจะเอาเมื่อไว้เฮือนแลนมาใหม่อีกบ่
โดย โดยมันบ่ได้เนาะแบบนั้นเนาะบ่เสียงเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวมันบ่พอกันเดี๋ยวน้องเพิ่นบ่ได้ครบคน
บ่พอกินแบ่งกัน
เอาลูกอะ โอ้เฮียเฮียเฮียนี่ล่ะ
โอ้ใส่พกเสื้อรถลุงเลย
ใส่ถุงพกเสื้อด้วยบ่
ใส่พกเสื้อห่อรถ
โดย ง่ายดีเนาะ
จับเสื้อใส่รถ นี่เห็นบ่
ให้ลูกหลานมา
เออหั่นแหละ
โอ้ยเออ โอ
ไป้ คักง่ายดีแบบนี้
โดย
อืม
โอ้นมสองแพ็คนี่บ่พอดอกว่ายังไงครับวะ นมสองนี่
ผมเป็นหยังถ้าบ่พอก็จังลดปริมาณเอาเป็นพวกอย่างอื่นก่อนไปนำอีกก็ได้
ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาขนม
เนาะ อ่าสลับหมุนเวียนเอา
เอาลูกอะ
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย อืม
โอ้โทษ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 ลูกละ เออเอาไปกินเล็กน้อยทั้งคู่กับขนมเล็กน้อยนี่ผมมีอย่างไรพี่น้องเอ้ยขนมมาม่าเนาะ เอานม เอาลูกอะ โดย ว้า เอาลูกอะ
<laughs> อ่าใจเย็นๆเด้อ น้องบ่คือลูกนั่นล่ะ
ลูกนะ เอาตัวนี้ฮะ
ล้าน อ๋อ
เอาถือถือถือไป
เป็นล้านเนาะ
เอาละ
อ่ะจบที่อันน่ะแหละตรงบอล
เดี๋ยวลูกเด้อ
ผู้ ทั้งนี้นบมือทาอยู่ทั้งนี้
อีหลาไล่ยังชุเจ้าน่ะมายืนพี่มายืนพี่ลูกอย่าพาอย่าพาเข้ามาเดี๋ยวอย่าพาเข้ามาเด้อลูกเด้อ
เลยไปแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงยืนให้ลุงยืนให้ คนยัน อ๋อ
เออหลบรถก่อนเด้อ หลบรถหลบล่างเลยเด้อ
เอาลูกนะ
รถหลายเด้อหลบรถก่อน
เอาลูกนะ
ใจพุกเสื้อพุ่นพุ่น
โดย เอาลูกนะ เอา
ๆอ่าดอกที่เลยคือเจ้าอัน น้องเจ้าเอ้ยอับเยอะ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 อับเยอะเยอะแกะนม
เอาลูกนะ
อับเยอะเยอะฮับแกะนมมันนะแก
อืม
แกะมาเงินยอดนม
นะหายได้แล้วก็
เอาลูกนะ
อ่า ออกเนาะเพื่อมันอันนี้พี่น้องเลย
โดย นั่นงงๆเลยได้บัดนี้
อืม
ฮะ ฮะตัวตอนแรกคือว่าหน่อยหน่อยคนเนาะบ่เสียงเนาะ
เพิ่นเริ่มมาได้พอ
เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เออเริ่มมาได้นี่นะโอ้ยลายถึง
เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนั่นแหละ
อ่ะ
หน่อยเท่า
โอ้เด็กน้อยบ้านนี่บ่ได้หน่อยเด้นี่เนาะ
เออ
เอา ลายก็ตามกำลังเด้พี่น้องเอ้ยนี่นะ
แต่ทากก็มา แต่หมดแล้ว
โดยโดย
เออ
<laughs>
นะให้น้องก่อนให้น้องก่อนลูกละเจ้ามากันสองคนบ่ เจ้าได้ยัง ยังเนาะ เอาให้น้องเพิ่น
ยับเอาเองแน่ล่ะยับเอาก็ได้เดี๋ยวเพิ่นนั่นนี่ก็ได้
เอาลูกหล่ะโอ้โทษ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 ให้น้องเจ้ากับน้องเจ้าเด้อ
เยอะเยอะแว่งนบเยอะเยอะแว่ให้มันจับอาจารย์เอ้
เอาไปมานี่
เออเอาเยอะเยอะคิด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 ไว้เออ
อ่า ยับเอาอีกนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาพี่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออเอาเยอะเยอะ เอากระเทวกระเทวหน้าก็ยอเบิร์นกระเทวอ่ะ
กระแถวมา จะแถวลูกหล่ะจะแถวเด้อเร็ว
อ่าเดินเทวน่ะอันนี้ไม่น่า
อ่าเพิ่น เพิ่นป้าเต้อน้องผู้นี้เพิ่นยังบ่ได้ใส่ชุดส่งพี่น้องเอ้ย
เอาได้ เจ้า
เอาลูกหล่ะอันนี้อันนี้นี่นี่อ่าไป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 
เออพอเลย
เดี๋ยวน้องนี่เพิ่นนี่ก่อน
เออ
น้องผู้เพิ่น อ่าบ่เสียงหวานเนี่ยบ่เสียง เอาขนมมาอีกแน่ อ่าเต้อพี่น้องเอ้ย ตอนแรกคือว่า อันนี้ยันมามันบ่พออันนี้มาว่านี่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวให้อันน่ะอาโก้ย แจกซอยก็ได้
ดอยดอย
น้องแล้วจ่าย
ดอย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  อ๋อเอาทางไหนก่อนว่าเชียงนี่บ่
ให้เพิ่นยับเอาเองเลย
ยับเอาอีกก่อนลูกยับเอาอีกก่อนยับเอาอีกก่อนเจ้ามายืนฟังเดียวกันได้ลูกมาทางนี้มายืนมายืนฟังนี่มา
เอาเยอะๆงานนะแกตัดนุ่ม เอาเยอะๆ
มายืนฟังนี่แล้วมายืนฟังนี่มามามา มายืนฟังนี่น้องมายืนฟังนี่มายืนฟังนี่
รถรถล่ะ
โดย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 พอแม่นอย่างนี้ไล่เบิดทุกคนที่เจ้ายืนฟังนั่นก่อนเดี๋ยวไอ้สิให้เอาให้ผู้นี้ทางนี้ก่อน
อืมให้น้ำก็มีบาทนี่
เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพระเจ้ามาพ่อมาเจ้าอยู่ทางนั้นอยู่ทางนั้นได้แน่แน่ได้แน่ได้แน่แหละ
เปลี่ยนบ่ลุง
ฮะ
เปลี่ยนบ่
<laughs> ไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยว
อ่ามาเดี๋ยวอ่าลุงเพิ่นอันนี้พี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนกันก่อน
มาบ่เตียงมาเลย
มาแล้วบ่
มาดิมาแล้วบ่เตียงมาแล้วอันว่าให้บ่เตียงช่วยก็ได้แป๊บนึงพี่น้อง
โอ้
อืม
อืม
ใช่
ระวังรถเด้อล่ะเด้อ
นั่น เอาลูกอ่ะ
โอเค
อ่าให้ปะเตียงเลยจะช่วย
อ่า
แกมวยแก
โดย
คือ
เอาลูกอ่ะ
อ่าใจเย็นๆ
อย่าพาย่อเข้ามาลูกอย่าพาย่อเข้ามาแล้ว
ถอยอีกหน่อยหนึง
เอาลูกอ่ะ ย่อเลย
ยังหลายลุงบาทนี่
อืม
ฮะ
ยังไล่เลย
โอ้ยแต่ผู้น้อยได้ผู้ใหญ่ก็อยากคือกันไรนี่ผู้
โน่
<laughs> สบายดีน้อง <laughs> พูดไปฟังนั่นก็ได้ไปหาทางลุงคุณ
อ่า
<laughs> เปลี่ยนบ่ลุง
เปลี่ยนแล้วบ่เชียงมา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 
รู้สึกว่าคือสิอืดแท้เนาะ
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วอย่าพายัดอย่าพาน้องนี่มา
ไอ้ยับเพิ่นออกอีกแน่
ถอยออกก่อนถอยออกก่อน
เยอะเมื่อกี้
ได้ยีดอกได้ยีดอก
อืม
บนเนี่ยมันยอดมาโป้ท่องไปเนี่
โน้ย
โอ้
ยตัดเงา
นะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีเด้อบ่เชียงเอ้ย
มาวันนี้ขอเป็นจิตอาสา
โดย
ซอยลุงก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่า ฮอด
โลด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 
จะว่าคนเก่าบ่จักดอกลุงอันนี้
ฮะ
เออโลดโลดไปสิได้ไป
ฮะ
โมเมนนะคนเก่า
ตัดนั่นการนั้นออนกล็อก
ฮะ
โมเมนนะคนเก่าอ่ะ
เก่าบ่
โมเมนโมเมน
โอ้เอาละ ไล่แต่จวดเอาเลย
เจ้ายิบไปไว้แล้วทำผู้เดียวผู้นึงผู้เดียวว่าท่านว่าเสียงไง
ไป บ่ไล่อีดอกเอาละครับเอา
ยอดนั่นเปิดเลือกเรียกอันออนยุงก็เลือกเลยแก
อืม
โดยโดย
เออ
อ่ะ ไล่กันทุกคนหันเฮียเลยจับเอาล่ะ จับเอาของเจ้า
โดย
อืม
เอาบ่เสียงไงมามา
มา
อ่าเตอ
ไล่อีดอก
ตอนเล็กๆอย่าพาลูกอย่าพาแย่กันมาลูกอย่าพาแย่กันมา
อ่ะอย่าพาแย่กันเด้อเอาล่ะ อืม อ่ะปูนี่
ผู้น้อยนี่แม่น
นี่นี่นี่ใส่เสื้อใส่พวกเสื้อนี่นี่นี่เออ
ยังบ่ทันได้ไล่บ่ผู้น้อยนี่ ได้หลายเทื่อแล้วบ่จักล็อกอันนี้บ่
เอาเยอะเยอะ
ได้แล้วบ่ต้องมาใหม่เด้อลูกเด้อผู้เพิ่นบ่ทันได้ได้เดี๋ยวเพิ่นสิอัน
แล้วมาด้วย
มาละเสื้อบ่ใส่ไป
นี้เด้อ
อ้าวเลือกจูเลย แกตัวดูยาววัน
อ่ะ
อ่าเด้อ
ไป
โดย ยิบใส่ยิบใส่ด้วยบ่เสียงกันบ่
อ่ะ มา
พี่น้องเอ้ย
อืม
ฮ้อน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 
เอาละ
ลุงกันเชื่อๆซ่าๆจักสิว่าได้ได
บ่ ได้ดอกลุงได้ดอก
ยังเว้นอยู่ดอก
เอาละ
บักลาอย่าเผามาลูกอย่าเผามาเจ้าเจ้าน่ะได้แล้วเจ้าเจ้าออกไปก่อนนะลูกเด้อ ได้แล้วบ่ต้องมา
เว้นเว้นเว้น
ไปไป
ไอ้ไอ้ไอ้อาโกย มาจับกล้องให้ได้ไหมว่าสิแจกซอยไอ้บักลามาจับมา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 ลูกมา
โดย
อ่าเอาเจ้ามาจับให้บ่าวนี่เด้อเห็นเห็นอยู่บ่เห็นบ่
อ๋อโอเค เอาละ ใส่ทุกเสื้อใส่ทุกเสื้อ
ได้อยู่เนาะลุงเนาะ
จังบ่เฮีย
อ่า บ่
เออลูกแล้วไปจับ
อ่าเนี่ย เอาลูกนะ
เอาเยอะจอจอเน็ตจอเน็ตแกออกนะ
เอาลูกนะ อ่ะ
เออ เอาล่ะ
บอส
ผู้เก่าบ่จักกินนี่บ่ ฮะ มันเป็นไล่เราบ่กินนี่คุ้นๆแท้
เจ้าเอายังลูกเจ้าได้ยัง เอาลูกอ่ะ อ่า
อ่าป้าป้าป้าอย่าแย่งกันไล่กันทุกคน
อ่าบอลได้เลย
อย่าญาติกันเด้อลูกเด้ออย่าญาติกันเด้อ
ญาติน่ะบ่ได้ได้
อย่างเงี้ย
อ่ะป้าผู้ใหญ่นี่แหละไป
ตัดอันโหไปจ้ะ
ยับยับมาอีกแน่น้องล่ะคอยหายใจบ่ได้
เอ้ห้าม นะ
หาฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
เจ้าไล่ดอกบ่กินนี่
ได้แล้ว
บอลเจ้าอยู่ไหม
ไล่ดอกบ่
ทัดบอลที่โจ้ได้อันที่กัลได้
เฮ้ยเอาล่ะ ถ้าไล่ดอกบ่มาเด้อแบ่งกันพี่น้องเอ้ย
ยันผู้มันบ่ทันได้ได้เนี่ยผู้ได้แล้วบ่ต้องมาเด้อ
อืมผู้บ่ทันได้ไล่เพิ่นก็อยากอยู่เอาแบ่งกันไป
อ่อน
ฮะ
เออไม่มาอยากกินนุ่ม <laughs> เอาล่ะ อืมไป
อ่าตัวขนมมันสิพอบ่ละบาดเนาะ
มาม่าก็ได้ลุงเอ้ยเปลี่ยนเป็นมาม่าอย่างเดียวก็ได้
เนาะ เอาลูกอ่ะ อ่ะ
เอาล่ะ
อ่ะ
จับดีๆจับดีๆโอ้อ้อมลูกอุ้มเต้ามาละบาดนี่ลุงเอ้ย
ตอนแรกนี่ไม่ได้ไล่เลย
โดยอืม อืม โดย
ตอนแรก
อ่ะแม่ลูกอ่อน โดยได้ยินอยู่เอ้ยใจเย็นๆ
เอาลูกอ่ะ
คอยนี่แหละสิเป็นลมแล้วนี่ เอาให้เด็กน้อยก่อน
โดยน้องคุณอาสามันสบายดีบ่เตียงเด้อพี่น้องเด้อ โดยโอ้ เจ้าได้ยังลูก
<laughs>
ยังบ่ทันได้ได้
แจกให้อ่ะอยู่นี่
เอาล่ะ
แจกให้แจกให้เกาเลยเฮ้ย เออพอได้ไปต้มกินแรงหันมาเด้อ
อ่า
ป้าป้าป้า
เอาโทษโทษโทษ
ต่อต่อแถวน้ำได้มาเตียงกันได้
อืม
อ่าเต้าบ่เตียงเลย
<laughs>
จักเป็นผู้ใหม่ผู้เก่าลุงหลดงงตึบเลยผู้ได้แล้วก็แล่นหอบเมื่อไรก็กลับมาใหม่อีก
เอาล่ะ อ่ะ
สามรอบก็มีบางคนน่ะ
ต้องแจกไปไว้ต้องให้ไปไว้เด้อ
ฮะ
ให้ไปไว้โลด
เออ
เพราะว่าประชันน่ะมันจังสิพอแล้วเจ้าได้ได้ออกก่อน
เอาลูกนะ ฮะ
โอ้เละไปบอลจู้
ฮะ
อ่ะนมมาละเอาเอามาม่าก็ได้เอาละอ่ะ ป้าป้า
โอ้ยเขาบอกนำเลย
ขนมเบิดเด้อเลย
บอกบ่ได้ดอกเจ้าหันหลังมันจะออกมาข้างนอกพี่เออจังเห็นผู้
อืม
ผู้มาใหม่ผู้
คนละห่อเอาละ
ก่อนเด้อล่ะเด้อ
ไป
ดอก
น้องลาบ่ได้ขนมซ้ำบัดนี้ลุงเอ้อ
ฮะ
เบิดแล้ว
เอาลงมา
อ่าบ่เป็นหยังมาม่าต้ม อืมเอาละ เอาไปคนละห่อไปไป
ใส่นมในเด็กน้อยนะจะกินนม
เอาลงมาลงมาอันนี้เอาอันนี้
นมลุง บักละ อ่ะคนนี้แหละ
ให้น้องน้ำให้น้องน้ำลูกให้น้องน้ำ เอาบ่เสียงนุ่มมา
ใจลูกทางในนม
มา อีหลายังไม่ได้บ่
ไป
ยัง
ใช่อ่ะนมเบิดแล้วกองสุดท้ายอ่ะเอ้ย
ไป
เบิดแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาลูกอะนุ่ม
ต้มมาม่ามาเดือห่อหนึง
เฮ้ยเฮากินห่อ
ฮะ
เฮาก็ไม่ไหว
เอ อ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ได้กินเอาไม่ไม่ให้แล้วดิ
เอาไม่ไม่เอา
เออ อันนี้เอาเอานี่นี่นี่ทิ้งได้หลายนี่
เอาเอา
ใช่นะ
อ่า
อืม
เออชูเลย
เอ
<laughs>
อ
เออชูดอก
โดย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 
เออเอามาให้มาให้เบ่งเบ่งเบ่งกันก็ได้เบ่งกัน
โดย อืม
เอานี่คือบ่เอานี่ เอาละ
เอาเอื้อยอ่ะ
เออ
ใส่มาเฮือนหลังนี้นี่เจ้าของเฮือนมันไผเจ้านะบ่
นี่ในบ่อนั่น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 บ่เตียงขึ้นมาหาเรื่อง
โอ
โดย
้
ชุดอยู่ชุดอยู่
เอาเอื้อยอ่ะ
ใจ
เมืองไปสิไปเฮือนหลังนั้นก่อน
มาเอ็นเอานะ
เพราะว่า อันนี้นะ พี่น้องเอ้ย
อืม
หายใจหายใจบุจิ
เบาเบายอด
เบาปันยังบาทเดียวเลย
<laughs> เดี๋ยวมาก
มาบ่เสียงเอ้ย
อ่า
เออ
ฮะ
โดย
ในยัง
มาหาเฮือนเอื้อยเพิ่นก่อน พี่
โอ้เบือนเราเนาะแท้นี่
โดย
หลังนี้เด้ฮะ
เอ อสบายดี อ่าโต มาบัดนี้หัวเลือดมากๆบัดนี้
ใช่
เออเอาเอื้อยเอา ของฝากคือบ่ลงเอาของน้ำเขาล่ะ เออเอา
นั่งซองเบิ่งหมู่ได้ซื้ออันนี้เนาะ
นางซองมังมูซื้อนี่ใกล้ๆนี่ใช้อ้ายแล้วไปใช้อ้ายแล้วนะผัวเจ้านะ
ไป
โดยโดยโดย
โดย
ไปใส่นอ
ไปน้ำ
ไปใส่นะ
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ โอ้จักเดือนนั่นนี่เอ้ย
เบิ้ง หกเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนแล้ว เออเขาน้ำจำปาพ่อกินอยู่บ่
เก็ดไม่ขนมหลานเก็ด
เออโดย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  อ่า พี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นก็อ่าครอบครัวลำบากแต่เอื้อยซื้อหยังนะเฮาลืมซื้อเจ้าได้ซื้อหยังก็เจ้าน่ะ
ชื่ออาโท
เอื้อยอาโท
เออ
ผัวได้ฮะ
โอ้ยผัวเมียด
ผัวเอื้อยซื้อหยังก็
ผัวชื่อเมียด
อาเมียดเนาะอาเมียด
โดย
เอื้อยซื้ออาโทยอาโท
โท
อ๋ออันนี้ลูกสาวกกบ่นี่นะ
ลูกสาวก็
เว้าลาวเป็นบ่นาง เว้าเป็นบ่ลาว เพิ่นเว้าเว้าลาวเป็นบ่เอื้อย ฮะเอ้ยโดยโดยโดยว่าบ่เป็นว่าว่าลาวบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้กับป้าเพิ่นละพี่น้องเอ้ยมาแจกข้าวแจกของแจกขนมให้น้องๆพี่น้องเนาะจังได๋สำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเลยทางอ่าเอื้อยเย็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไอ้ทรายเอื้อยวันแล้วก็อ่าลุงน้องพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจส่งเงินส่งทองมาให้สมทบซื้อข้าวสารอาหารแห้งซื้อมะม่วงมาม่าอ่ามีปลากระป๋องแน่แพ็คเป็นอันนี้อันว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องนี่ยังชุงยังชีพยังก็ประมาณเหลืออยู่ประมาณสักเศร้าสุดพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็ลุงก็สิไปลงอันนี้บ้านหนึงอ่าค่อยคำลงแรงเลยนะมื้อนี้ก็โอ้เนาะมาเอ่อเมืองเซโปนพี่น้องเอ้ยแวะเข้ามานี่ก็เพิ่นกำลังน้องๆเพิ่นกำลังอันว่าเลิกจากเวียกจากงานมาเพิ่นก็ได้มาต้อนรับอ่าส้มเซลกันแซวๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อันนี้ผู้โอ้อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะลุงก็กราบขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจอ่าเอื้อยเย็นแล้วก็ไอ้ทรายเอื้อยวันแล้วก็ลุงหน่องเนาะพี่เนาะที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจส่งเงินส่งทองมาให้ลุงเป็นสะพานบุญให้อ่าเอาค่าข้าวต้มขนมมาให้น้องๆพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสี่ท่านเพิ่นมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาลำๆรวยๆทุกคนทุกหม่องทุกบอนทุกมุมทุกแจเลยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ลุงก็หอบพี่น้องพี่น้องหุ่มห่อหลายน้องๆเพิ่นอันนี้อยู่น้อยซำนี้สำหรับคลิปนี้ก็โอ้ยปากบ่เป็นอะไรพี่น้องเอ้ยลุงก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง。